สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ NISSAN NEO นะคะ 1,600 cc นะคะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี 02 ค่ะ ราคาเงินสด 69,000 บาทนะคะ คันนี้รถสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะทุกท่าน สีสันตามรูปเลยนะคะ ภายในสะอาดค่ะ เครื่องดีเกียร์ออโต้นะคะ ล้อสวยยางดีนะคะ ปียางยังใหม่อยู่นะคะทุกท่านใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,600 ซีซี ขับดีประหยัดน้ำมันนะคะทุกท่าน วิ่งทางไกลสบายๆเลยค่ะ เช็คแล้วทุกระบบนะคะทุกท่าน Body สวยๆ บางๆนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ภายในสวยหรูดูดีนะคะทุกท่าน คอนโซลหน้าก็สวยๆนะคะ ตัดกับลายไม้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีครีมค่ะ ดูเรียบหรูดูดีมีระดับไปอีกขั้นนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา 69,000 บาทนะคะ สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการนะคะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน แอดมินแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ให้เดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ